ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาวันนี้นะครับ ในตัว Anomaly ที่เราจะลุยตัวต่อไปเนี่ย
Would you like to try another
ผมก็
quest?
มาเจอว่าเรามาเจอกับ Anjanath ได้แล้วนะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เราอาจจะต้องใช้พวกดาบยักษ์นิดนึงนะครับ แล้วก็สายสนับสนุนสักหนึ่งตัวนะครับ เอามีตัวไปดีกว่า โอเค
I pray for your good fortune.
แพ้อะไรไม่สำคัญนะครับตอนนี้ เพราะว่าซื้อดาบอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แล้วก็ลุยแบบนี้เลย เขาจะแพ้ไฟก็จริงนะครับ แต่ว่าเอา defense ธรรมดาก็พอ เพราะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้เก่งกว่าตัวปกติเยอะมากขนาดนั้นนะครับ แต่นี้อาจจะต้องเก็บของพวก เอ่อ แมลงให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับอ๋อ เจอด่านธรรมดา ห้าสิบ นาทีครับ ให้เวลาต่างจากตัวอื่น อ่า หมายถึงว่า Afflicted Monster ตัวอื่นครับ อยู่ อยู่ไกลเหมือนกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีอือฮึ
Well then. Ah, well.
ต้องเก็บก่อนนะครับ เพราะว่าคิดว่าตัวนี้น่า น่าจะหนักกว่าตัวทั่วๆไปนะ เพราะว่ามันเขาค่อนข้างจะแรงนะครับ โดยตามปกติแล้ว อื้อหือ ของฟิโลรัวๆ เออไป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  มีนาคารุก้านะครับ มีสโนว์บิทเทิล โอเคไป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 
Give me all you've got. I can do this.
จริงแล้วต้องขี่คุณหมาขึ้นอาจจะเร็วนะครับ ลืมไปอะไรเสียงอะไร วิอะไรอะ วิลนาร์ดอะไรวะ
Let's make haste.
เหมือนจะใช้ได้นะครับคือนะคืออะไรไม่รู้
Mine now.
อือหือเต็มเต็มก็เจอแล้วครับ เราน่าจะ
It must be worth something.
อืม โอเคเขาหนีเราให้โอกาสเขาไปก่อน นี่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 อ่ะกดผิดกดถูกอืมโอ้โหเจอรัวๆครับเจอกันแล้ว ก็ขอซัดหนึ่งทีไม่โดน ไม่โดน โดนไปสี่สามชันชอแรกที่จืดจางสุดๆนะครับ โอ้ยบอกแล้วว่าเขาแรง อือหือ ผมมั่นใจว่าผมจะสามารถเติมพลังให้เต็มได้ด้วยการโจมตีไปเรื่อยๆกินคิวโร่อยู่แล้วเว้ย แล้วใครเอาคิวโร่รักษาให้เนี่ยฮะ อืม อืม อือหือ นี่ละกันได้ เจ็บหนักแน่นอนครับ ตัวใหญ่แบบเนี้ย ขอสักทีเถอะ นี่ไง เมื่อกี้โดนไหมนะ ไม่รู้อะแต่แต่นับว่าโดนไปแล้วครับ วาย อือหือ เห็นแล้วอยากจะเฉาะหัวเหลือเกิน อืม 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 โดนใคร ใครโดน โดนใครก่อน อือหือ แน่นอนนะครับว่าซัดไปก่อนมันต้องโดนแหละ ไม่โดนได้ไงวะ โอ้ยระเบิดเลย
Here we go.
ขาอีกด้านหนึ่งเก็บไว้ทำไมจ๊ะ เออ เออ หาง หางและขา ขาและหางงงหมดละ กันก่อน โอเคครับ โอ้ยโดนเต็มๆสำหรับท่าใหญ่เขา ก็ผมไม่รู้ว่าผมประมาทไปหรือเปล่า นี่จ้ะ นี่จ้ะ โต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 โอ้ยโดน โอ้ยถึงกับมึนเลยครับ อืม อยู่ในอาณาเขต อ่ะไม่ขี่อะ ขี่เลยเหรอ มีมารยาทหน่อย อือหือ อยู่ในอาณาเขต โอ้ย ไม่ตายง่ายหรอก นี่จ้า ตัวใหญ่มันก็ซัดยากกว่านี้ฮะ
Get away!
ก็ปิดอีกแล้ว อืม
Mine now.
ไป อ้าว ทำไม เออ ไปเจอทำก่อนดิ เอา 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 เออกันเอง เออ เออ ดี เรือใครเนี่ย โอ้โห สามตัว ขอโทษนะครับ
Thanks for the help.
ตัวไหนได้ของผมก็เลยก่อนครับ นี่จ้ะ
Okay, time to rock
นี่จ้า นี่จ้า
It's not going to go down without a fight.
เอาดาวทั้งคู่ก็จ้า ต้องขอโทษด้วยนะจ้า แต่ว่าผมเล็งคุณอยู่ เอาไง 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 เออ
How do you like that? I've never seen a more skilled rider.
คนทั้งคู่อ่ะ นี่จ้ะ มันไม่ได้แพ้ก็จริง แต่มันก็ไม่แพ้อะไรทั้งนั้นน่ะ ดาบเนี่ย นี่ไง ทำเป็นจักราด ทำเป็นจักราด เดี๋ยวเหอะ เก็บก่อน โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะ มา มาคาเนโร่ เรียกใช้ให้หนำใจเลย โอ้โห โอ้โห ชอบเหลือเกินนะท่าเนี่ย มันมีจุดอ่อนเยอะก็ยังจะใช้อีก อ้าว อะไรอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย
I'm gonna get you!
ตูม ตาม ตูม ตาม ตูม ตาม
Raring to go. I owe you one.
ชุบโชะเชะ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  นี่ไง เหนื่อย อยู่ดีก็เหนื่อย เหนื่อยง่าย เพราะว่าคุณนะตัวใหญ่แล้วก็โจมตีเร็วไม่สมตัวไงเรา มันก็เลยเหนื่อยง่ายนิดนึงนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นึกว่ารถหมื่นหนึ่ง นึกว่ารถหมื่นหนึ่ง อื้อหือ โอ้ยโกรธแล้วครับ อืม
Angry is an understatement.
อืม
It's a punch. He needed.
นี่จ้ะ
Be careful!
โอ้ยโดน ทำไมต้องเป็นฉันที่นอน ก็เล่นอยู่คนเดียว นี่ว่า อืม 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 อ้าวลืม นี่ไง มันเบาจังวะ นี่ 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 เออ เหลือจุดเดียวครับ ไอ้สองจุด อ้าว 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 อืม ตูม <coughs> ดาบนี้มันไม่ค่อยมันแล้วอ่ะ อยากเปลี่ยนดาบแล้ว ขอของเจ๋งๆหน่อยนะฮะ โอ้ย อืม โหนึกว่าหลบทัน โอ้ยลม ลมพัดว่ะ เกือบไปแล้วว่ะ เกือบจริงอะ โอ้โห กระเด็นไปกระเด็นมาครับ โอ้ย ไม่โดนนะ ขอโทษที อืม หนีเฉย
Ride like the wind!
ของเยอะแยะนะครับ <coughs> ไม่นาน ใช้เวลาไม่นาน ผมเชื่ออย่างนั้น อืม ถ้าไม่โกรธ ก็ต้องตายเลยวะ อืม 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 ครับ ครับ อืม หลบก่อน อืม อืม โดนหมดครับ มา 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 ตูม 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 มึนไหม ไม่มึนครับ
Heavens grant me strength.
โอ้ย โดนหลายทีแล้ว นี่ไง ไฟก็โดนน้ำแข็งไปดิ นี่จ้ะ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง หนึ่งจุดเรียบร้อยไปแล้ว
You're not gonna eat the village.
อืม อืม มีจุดไหมที่จะโดน ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามึนไปแล้วครับผม มันจะไม่มึนได้ไง เจอหนักขนาดนี้ ขออีกที แล้วก็ขออีกที เรียบร้อยแล้วครับ หมดทุกส่วน แต่เขาไม่ล้มฮะ ต้องล้มอยู่แล้ว เพราะมันครบทุกส่วนแล้วนะคุณ
Heavens grant me strength.
อืมหืมกระโดดไปโดดมา อ่ะลืมลืมไปลืมมาไม่โดนเฉย ขอชาร์จมากครับผม อ้าวเหนื่อยไหมลูก อ้าว ไปไหนนะลูก อ้าวโดนนะครับ โดนคุมนะครับ คุมความประพฤติไปครับ ตูมโดนเลย อ้าวทำไมไม่โดนอ่ะ งงครับ
That was quite a performance.
งงเลย
I needed that.
ผมนี่งงเลย นี่ไงครับ โอ้โห แรงมากเลยนะ เอาชาร์จเฉย อืม กันไว้ก่อน
I owe you one.
กระโดดเปล่า ไม่กระโดดครับ อืม
No holding back.
โอ้โห ยังไปโดนเฉยเลย อ่ะยังไงก็ระเบิดสักเอา ระเบิดสักหนึ่งอันได้ไหมล่ะ ทำให้หน่อยได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ เติมพลังพอดี ขอเติมพลังหน่อยนะ นะจ๊ะ โอ้ ไม่โดนนะครับ มาตัดผมข้างๆแทนใช่ไหม หายไปแล้ว
We have to go after it.
เออ หนีง่ายจัง นี่อะไร Snow Thunder นะ
Let's go! Forward!
The wind is at our back.
อืม
Whetstone time!
Come on, use some elbow
Pays to keep
อ๋อ
grease.
your weapons sharp.
พร้อม ผมว่าผมกินเนื้อสักนิดนึงอะ แล้วก็ กระโดดแบบทำไมถึงปล่อยไปงั้น ไม่เท่เลย มันไม่โดน ก็ยังจะเอาให้โดนนะ อือหือ อืมอืม อืม โอ้โดนครับ นี่ไงสายฟ้ามาแล้ว นี่คนเติมพลังให้โว้ย โอ้โดนครับ โดนแล้วทำไมเนาะ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นน่ะ ขอโทษครับ โอ้ย โอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โห ซ้ำกันงี้เลยเหรอ เอาจะตายแล้วนี่ จะตายแล้วนี่ครับคุณ งั้นผมขอหา ไม่ได้อะไรเลย ขอหาก็ไม่ได้ ขออะไรได้บ้าง ขออะไรได้บ้าง มา ขออะไรได้บ้างเนี่ย อะไรอะไร หาขาดเปล่า ผมจะหาขาดแล้วนะครับ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ไม่รู้อะ โอ้โห โดนแล้ว มันเจ็บเข้าใจไหม
Be careful!
โอ้ย เอ้ย ห่างขาดครับ อืม อืม ทำไมอยู่ดีมันฟันไม่ค่อยโดน ขึ้นมาใช่งั้นวะ อีกแล้วเนี่ย หลบได้อีกแล้วเนี่ย คุณแค้นใครอยู่เหรอ เฮ้ย จะยี่สิบนาทีแล้วนะ แล้วคุณก็ขึ้นว่าจะตายแล้วด้วยนี่ ยังไม่ยอมอีกเหรอ อื้อหือ อืม โอ้ยังโดนอีก เออ โอ้ ไม่เมื่อคุณไม่ยอมตายง่ายๆแบบนี้นั่นหมายความว่า คุณอยากจะ
It can't
หนีไป ไม่เป็นไปตามใจนะครับทางนี้
What have we here?
ทกนะครับ โอ้ยได้เจมมาเลย ได้ Afflicted Scale มาด้วย ไอ้เวลนาดนี่มันทำอะไรเนี่ย เอาแกะ เพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ ตั้งตรงนี้ แล้วก็กระโดด อืมโดนไหม
Mister Monster, meet Mister
ไม่โดนนะครับไอ้โดนเว้ย ผมลองใช้เขาก่อน มันคืออะไรนกอะไร
That's my trusty buddy.
คือนกอะไรเนี่ย
Angry is an understatement.
นกอะไรก็ไม่รู้ครับทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยไฟไม่โดน เออ
That was surprisingly
ตาย สวยๆไม่ชอบ ชอบตายปกติอีกแหละ
Admirable work, Hunter.
เรียบร้อยครับ โอ้ใช้เวลาเกือบยี่สิบห้านาทีเลยเหรอ มันก็เป็นอาณาจะจะ ให้เมนเทลเลยครับ
What have we here?
หมดแล้วนะครับ แพ้ไป จบ แล้ว นะครับ
That was great. Looking forward to next time.
สำหรับ
Yeah.
อาณาจักร เอ๊ะ อาจานานะครับ ใช่ไหม ใช่ เรียบร้อยครับ ได้เมนเทลหรือเปล่า โอ้ เจมรัวๆครับ หลายเจมแล้วก็หลายสเกลด้วย ถือว่า work มากๆ สำหรับตานี้ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ให้สเกลอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้เรา
Hey there!
ได้ดาบบางอย่างนะครับ อย่างเช่น
Make it happen!
อ้าว โถ เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ได้สเกลหรอ แล้วไล่อะไรมั่งอะ อืม ได้เพลเหรอ
Whatever you need.
งงเลยครับ ผมไม่ได้กดขายไปใช่ไหม เงินก็ไม่ได้ดูเยอะขึ้นขนาดนั้นนะ อืม ก็ยังคงไม่ได้ของใหม่อยู่ดีนะครับ น่าเสียดายนะครับ โอเคครับ
Let's get you fixed up then, shall we?
ก็ไม่น่าจะมี อะไรแล้วครับผม Special โอเค งั้นยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมรับฟังนะ ครับผม
I'll be here when you need me.
เดี๋ยวมีโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ จะมาดูว่าผมจะปรับตัวไหน และเสียงผมจะหายหรือยัง ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ วันนี้สนุกมาก เราได้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ